วันนี้ก็พวกผมช่างบิ๊กนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาสอนเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าหรือว่างานไฟนะครับ แต่จะมาแนะนำเกี่ยวกับงานอดิเรกนะครับ คือการเลี้ยงกบนะครับ เลี้ยงแบบ ให้เหมือนธรรมชาติที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ครับผม อันนี้ก็เป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นการ หารายได้เพิ่มนะครับ หารายได้พิเศษ เพื่อประหยัดต้นทุนด้วย ไว้กินด้วยจำหน่ายด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเลี้ยงแบบสไตล์ ธรรมชาติเลยนะครับ ให้เหมือนธรรมชาติที่สุดนะครับ อยู่กับดินเลยนะครับ รอบนอกผมก็จะก่อเป็นบล็อกซีเมนต์ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ตัดแต่ง กิ่งนะครับ กิ่ง อันนี้เป็นต้นน้ำเต้าญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งได้ปลูกไว้หลายปีละ แล้วก็บ่อนี้ก็เป็นกบ ชุดที่3แล้วนะครับณวันนี้ก็อายุ อีก2วันนะครับ จะ2เดือนพอดีนะครับ ไซส์ขนาดก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ3เดือนก็จับกินได้เลยนะครับ ส่วนกิ่งไม้เนี่ยเราตัดแต่ง อาจจะเดือนละรอบก็ได้นะครับ หรือว่าเดือน2รอบก็ได้ ให้มัน พอดีนะครับ ไม่สูงเกินไปมันจะรกนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอาหารกบนะครับ ผมก็ จะให้ อาหารเบอร์1อาทิตย์2อาทิตย์แรกนะครับ เป็นอาหาร ใช้เบอร์1นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีก ผมก็ขยับไปเป็นเบอร์2นะครับ เบอร์2อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ หรือว่าถึงประมาณเดือนกว่าๆเนาะก็ขยับเป็น เบอร์3นะครับ จนถึง3เดือน3เดือนเราก็เริ่มเก็บ กินแล้วก็ขายนะครับ อันนี้ก็เป็น แนวทางนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจอยากเลี้ยงก็มาศึกษาดูงานได้นะครับ พร้อมจะสอนนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับ ตอนที่ไปซื้อมาก็ตัวเท่าประมาณหัวนิ้วโป้งนะครับ ตัวละ3บาท ก็หาซื้อแถวบ้านนี่นะครับ พอดีมีเพื่อนเพาะเลี้ยงอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ได้เลี้ยงเป็นชุดที่3แล้ว ก็ ถือว่ากำไรดีนะครับ กบ โตไวนะครับ3เดือนก็จับขายได้เลย เวลาว่างนะครับ หาเวลาว่าง อาหารก็จะให้แค่เช้าเย็นนะครับ ส่วนเรื่องน้ำ เราก็จะเปลี่ยนถ่าย ช่วงแรกๆเลยก็ อาทิตย์ละครั้งนะครับ พอหลังจากนั้น ก็ขยับไปเป็น อาทิตย์ละ2 ครั้ง แต่พอมันใหญ่มันเริ่มใหญ่อย่างนี้ ต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำมันจะเหม็นนะครับ ขี้กบนะครับขี้กบมันจะเหม็น เราก็ต้องเริ่มเปลี่ยนถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ3 วันครั้งหรือว่า2 วันครั้งนะครับ เพื่อที่จะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งเราก็จับกินได้แล้วครับเนี่ย อันนี้ผมลงไปทั้งหมด250ตัวนะครับ แต่ก็มีตายอยู่บ้างแต่ไม่น่าจะถึง10ตัวนะครับที่ตายที่ นับไว้นะครับประมาณ 8-9 ตัวได้อยู่ เพราะว่าตอนมันเล็กๆมันจะกัดกันอยู่นะครับ ตัวที่อ่อนแอหน่อยก็ จะไม่รอดนะครับ อันนี้เราเลี้ยงแบบ สไตล์ธรรมชาติที่สุดนะครับให้มันอยู่พอดีฝนตกเนาะน้ำมันก็เลยนองหน่อย แต่อีก วันสองวันก็แห้งแล้วครับก็ปกติแล้ว โทษลองเข้าไปเปิดกระเบื้องให้ดูหน่อย ช่วงนี้หน้าฝนนะครับงานน้อยหน่อย ให้น้องๆช่วย ตัดแต่งต้นไม้ไปก่อนนะ นี่ครับมันก็อยู่ใต้กระเบื้องด้วยอยู่ในกระบอก เป็นบอกไม้ไผ่อะไรพวกนี้มันชอบมันก็จะหลบนะมันกลัวคนเหมือนกัน เยอะเยอะเยอะอยู่ เดี๋ยวมาดูทางนู้นดิ นี่ครับเอาวงล้ออะไรพวกนี้ก็ ให้เป็นที่ซ่อนตัวมันนะครับอย่างอยู่ในบล็อกอะไรพวกนี้ เลี้ยงง่ายครับกบแค่ต้องคอยดูแลเรื่องน้ำเปลี่ยนถ่ายน้ำเนาะ ส่วนอาหารเราก็ให้แต่อาหารเม็ด นี่ครับ โอ้ตัวนั้นเหลืองเลย อันนี้มันจะเหมือนกบอยู่ในป่านะครับสีมันคล้ายๆกัน รสชาติมันจะดีกว่านะครับถ้าเราเลี้ยงแบบปล่อยในน้ำหรือซีเมนต์เลยนะครับ อันนี้เลี้ยงแบบดินนะครับให้เลี้ยงแบบธรรมชาติที่สุด ครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับ สนใจ ที่จะเลี้ยงแต่ไม่มีข้อมูลไม่มีความรู้ด้านนี้ก็ มาหาผมมาศึกษาดูงานได้ครับปรึกษา ยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ ครับผมสวัสดีครับ